ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาทำแจกันดอกไม้รูปทรงตัว L ประยุกต์นะคะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะนำมาทำก็จะมีแจกันนะคะแล้วก็จะมีดอกไม้ ดอกไม้หลักกับดอกไม้รอง ดอกไม้หลักในวันนี้เราก็จะ นำดอกโบตันนะคะดอกใหญ่ ดอกไม้รองก็จะมีสีขาวสีเหลือง จะเป็นดอกกุหลาบดอกทานตะวันนะคะ ก็จะมีใบมอนสเตล่านะคะ มีกรรไกรตัดลวด มีกรรไกรนะคะมีสกอตเทป แล้วก็โอเอซิสนะคะ เราก็จะ ตัดโอเอซิสนะคะ หวานด้าน ล่างของโอเอซิสนะคะให้เข้าไปในปากแจกันได้นะคะ ส่วน ฐานสีฟ้าๆนี่คือฐานเค้ก ฐานทำเค้กนะคะเอามาลองเพื่อที่จะหมุนแล้วก็ให้ปักดอกไม้ลงแจกันได้ง่ายๆส่วนที่โผล่ออกมาจากปากแจกันนี่ก็ประมาณนิ้วหนึ่งถึงนิ้วครึ่งนะคะส่วนที่โอเอซิส โผล่ออกมาจากปากแจกัน จะขวา จะใช้มีดนี่ ตัดมุมออกทุกด้านเลยเพื่อให้ปักได้ง่ายๆขึ้น เอามีดนะคะมาร์กไว้เป็นรอย เพื่อที่ให้ปักดอกไม้ได้ง่ายขึ้นนะคะ ค่ะสำหรับดอกแรกนะคะ เราก็จะนำดอกโบตันกับดอกไม้แซมสีขาวนะคะ เป็นดอกหลักนะคะจะสูงประมาณ ความยาวนะคะเป็น1เท่าครึ่งของความยาวของแจกันนะคะเป็นดอกหลักนะคะ แล้วก็ดอกที่2นี่จะมีความสูงเท่ากับ1เท่าของแจกัน ก็คือเศษ2ส่วน3ของดอกแรกนั่นเองนะคะ จะเห็นว่าเป็นรูปทรงตัว L นะคะแล้วก็ส่วนดอกที่3นี่จะเป็นครึ่งหนึ่งของแจกันหรือครึ่งหนึ่งของดอกที่2นะคะก็จะปักในอีกมุมหนึ่งตรงที่จุดกากบาทของมีด ที่เรามาร์กไว้นะคะรอยผ่าที่เรามาร์กไว้ ก็ดอกที่4นะคะ ดอกที่4ดอกที่5เฉียงเฉียง45 องศานะคะ ตามมุมที่เรามาร์กไว้แล้วก็ดอกนี้ก็ดอกใหญ่หน่อยนะคะ จะอยู่ระหว่างดอกที่1กับดอกที่2จะประมาณ สูงประมาณเศษ2ส่วน3ของดอกที่1นะคะ แล้วก็ระหว่างดอกที่1กับดอกที่3ตรงจุดตัดตรงกลางของรอยมีดเลย ก็จะไล่ระดับลงมานะคะ พวกนี้คือดอกหลักที่เราใช้ทำกรอบ รูปทรง ตัว L นะคะ พอเราได้กรอบแล้วเราก็เริ่มปักดอกไม้รอง ก็จะเป็น ตามช่องว่างต่างๆ ก็จะมีสีขาวสีเหลือง ตรงไหนว่างเราปักลงไปเลยนะคะ แต่ว่าความสูงอย่าให้สูงเกินดอกไม้หลัก ค่ะเราก็จะนำใบมอนสเตล่านะคะมาลองใต้ดอกโบตันตามมุมต่างๆด้านล่างนะคะ เพื่อเป็นการปกปิดโอเอซิส ที่มองเห็นด้วยนะคะ แล้วก็เพิ่มความสวยงาม ใบมอนสเตล่านี่ นิยมนำมาปักแจกันนะคะ เพราะมีรูปทรงที่สวยงาม ค่ะแจกันนี้เป็นแจกันหน้าเดียวนะคะ แต่ว่าด้านหลังนี้เราก็จะหา ดอกไม้แซมใบไม้ มาปกปิดไว้เพื่อไม่ให้เห็นโอเอซิสนะคะ และเพื่อความเรียบร้อย ค่ะ เราก็จะเก็บงานให้เรียบร้อยนะคะ